สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ Bitcoin ประจำวันที่วันนี้ ข้อมูลที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ เป็นการสแกนโครงสร้างคลื่นของ Bitcoin ในหลายมุมมอง ทั้ง TF Day TFH4 และ TFH1 เพื่อหาคำตอบว่า ขาลงรอบนี้เป็นเพียงการพักฐานก่อนวิ่งต่อ หรือเป็นสัญญาณการจบรอบใหญ่ของตลาดกระทิงกันแน่
Bitcoin TF Day คลื่นใหญ่กำลังทำอะไรอยู่ เมื่อเรากลับมามองภาพใหญ่ใน Time Frame Day โครงสร้างราคาชัดเจนว่า Bitcoin กำลังอยู่ในช่วงปรับฐานชุดใหญ่ หลังจากทำจุดสูงสุดบริเวณ 122,000 ดอลลาร์ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา รูปแบบที่กำลังชัดที่สุดตอนนี้คือ Wave 4 ของรอบขาขึ้นใหญ่ ซึ่งเป็นลักษณะที่ตรงกับทฤษฎี Elliott Wave แบบคลาสสิก MACD เกิด Bearish Divergence ราคาไหลลงต่ำกว่า EMA 200 โมเมนตัมเปลี่ยนจากบวกเป็นลบอย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่าเราอยู่ใน Wave 4 ที่กำลังมุ่งหน้าหาจุด bottom คำนวณเป้า Wave 4 ด้วยฟิโบนัชชีกำหนดปลายคลื่น 3 ไว้ที่ 122,000 ดอลลาร์ ฐานคลื่นก่อนหน้าอยู่ที่ 56,000 ดอลลาร์ เราจะได้เป้าของ Wave 4 ดังนี้ Fibonacci 0.382 เท่ากับ 89,800 ดอลลาร์ Fibonacci 0.5 เท่ากับ 79,000 ดอลลาร์ Fibonacci 0.618 เท่ากับ 68,000 ดอลลาร์ บริเวณที่ราคามีโอกาสจบมากที่สุดคือ 79,000 ดอลลาร์ ถึง 89,000 ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้ราคากำลังทดสอบโซนนี้แบบพอดีเป๊ะ Wave 4 จะจบเมื่อไหร่ ดูจากรอบเวลาในคลื่นก่อนหน้า Wave 2 ใช้เวลาประมาณ 32 วัน ตอนนี้ Wave 4 ใช้เวลาไปแล้วกว่า 27 วัน สัญญาณเริ่มบอกว่าอีกเพียง 3-7 วัน จะเข้าสู่โซนจบคลื่นที่สมบูรณ์ กลยุทธ์ TF Day ในภาพใหญ่มองเป็นโอกาสสะสมสาย DCA เพราะ Wave 4 คือคลื่นพักตัวก่อน Wave 5 ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว Wave 5 มักทำ New High เสมอ เป้าของ Wave 5 อยู่ที่ 35,000 ดอลลาร์ ถึง 148,000 ดอลลาร์
Bitcoin TF H4 คลื่นย่อยในขาลง มาดูภาพกลางกันบ้างครับ Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ ราคาได้หลุด EMA 200 มาต่อเนื่อง และกำลังสร้างโครงสร้าง Impulse 5 คลื่นขาลงในรูปแบบ Wave C ของ Wave 4 โครงสร้างชัดเจนดังนี้ Wave A ลงรุนแรง Wave B rebound อ่อน ตอนนี้กำลังอยู่ใน Wave C ซึ่ง Wave C เท่ากับ 5 คลื่นย่อย และตอนนี้คลื่นย่อยอยู่ใน C.5 ใกล้จุดจบ คำนวณเป้า Wave C แบบละเอียด ใช้เครื่องมือ Fibonacci Projection C เท่ากับ A ที่ 0.618 เท่ากับ 84,000 C เท่ากับ A ที่ 1.0 เท่ากับ 79,000 C เท่ากับ A ที่ 1.272 เท่ากับ 74,000 โซนที่มีโอกาสจบในเชิงสถิติสูงสุดคือ 79,000 ถึง 84,000 ดอลลาร์ และตอนนี้ราคากำลังวิ่งเข้าเขตนี้แบบพอดี เวลาใกล้จบเมื่อไหร่ ดูจากสัญญาณ Divergence MACD H4 มี Hidden Bullish Divergence ขึ้นมาแล้ว ทำให้คาดว่า Wave C.5 จะจบใน 24 ถึง 48 ชั่วโมงข้างหน้า กลยุทธ์ TFH4 ถ้ายังไม่มีของให้รอจุดกลับตัวจริง ถ้ามีของให้รอราคาสร้างฐานก่อนเข้าเพิ่ม ไม่ควรไล่ซื้อขาลงเด็ดขาด จุดซื้อที่ดีที่สุดคือโซน 79,000 ถึง 82,000 ดอลลาร์
Bitcoin HTF H1 คลื่นสั้นสุด ใกล้กลับตัวมากที่สุด ภาพใน Time Frame 1 ชั่วโมงตอนนี้ ชัดเจนว่าโครงสร้างคลื่นย่อยใน Wave C.5 กำลังจะจบลงในเร็วๆนี้ สิ่งที่เห็นคือ เกิด bullish divergence ต่อเนื่อง 2 ชั้น แท่งราคายังคงปิดเหนือแนวรับ 81,800 โมเมนตัมเริ่มชะลอการลงแบบเห็นได้ชัด นี่คือสัญญาณของ ending diagonal ของคลื่น 5 เป้ากลับตัว TFH1 โซนสุดท้ายที่ราคามักไปแตะคือ 81,000 ถึง 82,000 ถ้าหลุด 81,000 เป้าต่อไปคือ
79,000 แต่โครงสร้างตอนนี้บอกว่าโอกาส rebound เกิดใน 12 ถึง 24 ชั่วโมงข้างหน้า กลยุทธ์ TFH1 เทรดเดอร์สายเล่นสั้นให้รอ Bullish Engulfing นักลงทุน DCA ให้ทยอยรับใน 79,000 ถึง 82,000
หากชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกตามหลัก Elliott Wave และต้องการกลยุทธ์ลงทุนแบบมีระบบทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง DCA by Elliott Wave เราจะนำเสนอการวิเคราะห์กราฟทุกวัน พร้อมโซนซื้อขายอย่างละเอียดครับ ลิงก์วิดีโอแนะนำอยู่ใต้วิดีโอนี้ และสำหรับใครที่ต้องการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์คุณภาพ ขอแนะนำ IUX ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่ฟรีค่า swap เหมาะมากสำหรับสาย DCA และสายถือยาว แถมยังมีspread ต่ำ ใช้งานง่ายและปลอดภัย สามารถสแกน QR Code ท้ายคลิป หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลื่นถัดไปครับ